จะเด็ดนะจะเด็ด
จะเด็ดเป็นอะไรไปหรือพระราชธิดา
เอ๊ะ ท่านรู้ได้ยังไงว่าเราคือราชธิดา
เพราะพระสิริโฉมที่เลอเลิศกว่านางใด
เมื่อเธอรู้แล้วก็อย่าเอะอะไปข้าพเจ้าลอบมาครั้งนี้ก็เพื่อจะนำราชภัยมาแจ้งแก่ขุนวัง
ฮะ
จะได้เข้าวังครั้งนี้เห็นที่จะถูกคุมตัวซะเป็นแน่
จริงเหรอตาละแม่
ท่านจงรีบหนีเอาตัวรอดเถอะ
เออ ข้าพเจ้าหนีไม่ได้หรอกแม้ต้องเอาชีวิตตัวออกบวชบูชาคุณขุนวังข้าพเจ้าก็ยอม แต่ละแม่ไม่เห็นทางที่จะช่วยขุนวังนายข้าพเจ้าบ้างเหรอ
ทางช่วยนั้นพอมีอยู่ เอาเถอะ เราจะเอาท่านไปฝากอยู่กับขานลัด คนเฝ้าอุทยานก่อน เราจะไปพบปะกันได้สะดวก การข้างหน้าเนี่ยเราจะใช้ท่านเองนะ
อ๋อเป็นพระคุณแก่ข้าพเจ้าและจะเด็ดหาที่สุดไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยไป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 เร็ว
พูดดีก็ได้ไม่ต้อง
ขังนักโทษออกมาเว้ย เร็วเข้าเข้าแถวรีบไปทำงาน อ่อยดีนะ เออไอ้นี่อีกคนนึงโอ้ย
ตัวนายฉันไม่สบาย
มารยาสาไทยป่วยได้ทุกวัน ออกมา เดี๋ยวก็เซ่จ้าจ้าไปไปไปเข้าแถวรีบไปทำงานเร็ว
ฉันไม่สบายนาย
ไป
โอ้ฉันไม่สบายนะ
หน่อยนะไอ้นี่มารยามามึงตายอย่า
โอ้ โอ้
ไอ้
โอ้
โอ้ย
ฉันไม่สบายโน่โน่
มึงไอ้คน
เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะ
มันก็มัน
ไอ้นี่ทุกทีเลยชอบซ้อมนักโทษนะเดี๋ยวกูส่งเข้าห้องขังหรอก ไปเถอะไอ้หนู อืม
สวัสดีครับ
เออไป
ไปไปเลย
ถูกหมดจริงๆเลย เราสิ้นยศหมดศักดิ์แล้วก็ถูกขังอย่างนี้